ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่ คอยกดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาเซ ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอเธอไม่ดีที่สุด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เราก็สับสนนะว่าเอ๊ะเราชอบเพศอะไรวะ
นโยบายของรัฐบาลมีผลที่ตัดสินใจยังไม่มีลูกอ่ะก็เพราะเรื่องนี้
ไม่อยากให้เขาโตมาแล้วต้องแบบดิ้นรนอะ เติบโตมากับเพื่อนที่เป็น LGBT อยู่แล้วเรียกง่ายๆคือเรียกกระเทยเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีแฟนก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นผู้ชายหรือเพศอะไร
โบไม่ได้จำกัดเพศที่โบชอบเพศสภาพอะโบเป็น transgender แต่ว่าถ้าเป็นเพศที่แบบโบชอบอะโบเป็น queer หมายถึงว่าชอบเพศไหนก็ได้ไม่จำกัดเลยครับ
มีแฟนคนแรกเราก็สับสนนะว่าเอ๊ะ เราชอบเพศอะไรวะแต่พอมาเป็นคนนี้มันทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นไปอีกว่าแบบชอบคนประมาณนี้แหละตั้งแต่เด็กอ่ะไม่กล้าเล่นกับผู้ชายเพราะรู้สึกว่าผู้ชายมันแมนไปนิดนึงแต่ก็ไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้หญิงอีกเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงมันมุ้งมิ้งไปนิดนึง
โบว่า ถ้าให้โบหาแฟนโบว่าโบมีโอกาสหาแฟนเป็นผู้หญิงได้ง่ายกว่าหาแฟนเป็นผู้ชายเพราะว่าโบเข้าใจความเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นข้อได้เปรียบครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าผู้ชายปกติที่ชอบผู้หญิงอะจะไม่สามารถเข้าใจแบบโบได้
มันแล้วแต่คนเนาะอะไรแบบนี้
มันแล้วแต่คนมากกว่า
ของหยาดเนี่ยแทบไม่เจอ เลยเพราะว่าหยาดมีเพื่อนเป็นกระเทยตั้งแต่อนุบาลอะถ้าจะมีก็จะมีแค่ครอบครัวตัวเองนิดนึงตอนแรกๆตั้งแต่ช่วงจำได้ช่วงประมาณประถมเขาเคยบอกว่าเอ้ยจริตเรามันเกินผู้หญิงไปนิดนึงแต่เราก็พยายามพูฟเขาว่าเอ้ยไม่คำว่าเพศที่3หรือเพศไหนก็ตามอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แย่เลยหยาดก็พยายามจะพาเพื่อนไปบ้านบ่อยๆทำให้พ่อแม่เห็นว่าเอ้ยเพื่อนหยาดที่เป็นเพศต่างๆเนี่ยดูดิเขาน่ารักมากเลยนะ
ก็น่ารักมากเลยนะ
จนเขายอมรับได้เนี่ยจนมีแฟนก็เป็นเพศหลากหลายอีกเขาก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้แหละตอนนี้
ทำไมต้องมาทำตัวเป็นผู้ชายด้วย
ดูจากหนวดไม่น่ากลับไปเป็นผู้หญิงได้แล้วนะคะ
ก็มีคนที่เขาหมั่นไส้แล้วพูดจาแบบไม่ดีใส่ก็มีแต่โบเลือกที่จะวางเฉยมากกว่าฮะ ก็พูดมาแล้วก็ หนึ่งคือเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้พ่อโบสอนก็คือ ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะทำไปเถอะมองผ่านไปเลยดีกว่าเนี่ย
พอมันเป็นเมืองไทยอะ
โอเค
เราเป็นห่วงลูกในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราต้องยอมรับก่อนเนาะ
จริง อืม
ตั้งแต่เรื่องการศึกษาความเป็นอยู่ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบแอบคิดเยอะขึ้นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นโยบายของรัฐบาลมีผลเรื่องการตัดสินใจการมีลูกได้เลยนะคะ
ใช่
โบอะจบเศรษฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างใหญ่ถ้าให้พูดกันตามตรงอันนี้แล้วแต่ว่าจะตัดออกหรือไม่ออกเลย
คือเราไม่ได้อยากมีลูกแค่
คือ
fulfill ความสุขของเราเนาะเราอยากให้เขาเติบโตมาเขามีความสุขแล้วก็ไม่
ให้เขาได้ fulfill ความสุขตัวเองด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ได้ไปเป็นภาระของสังคมไม่ต้องไปไม่อยากให้เขาโตมาแล้วต้องแบบดิ้นรนอะอะไรอย่างเงี้ยมากมายอะไม่งั้นคือเราอยู่กันแค่นี้ก็ happy ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องการแต่งงานสำหรับโบไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ใหญ่ในชีวิตเลยเกี่ยวกับการแต่งงานคือเรื่องกฎหมายมากกว่างานแต่งงานเนี่ย เป็นเรื่องของสังคม แต่กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีผลกับชีวิตของเรามากกว่าแต่งงานกันแล้ว
ความเป็นอยู่
บ้านทำยังไงแต่งงานกันแล้วรถชื่อใครหรือว่าแบบแต่งงานกันแล้ว คนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งมีสิทธิ์รับมรดกไหมอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ใหญ่กว่าสำหรับโบ
สวัสดิการพื้นฐานน่ะค่ะ
ใช่ครับ
เราก็เป็นอีกคู่หนึ่งแม้ว่ามันยังไม่ได้กระทบโดยตรงณวันนี้หรอกแต่ว่าในอนาคตหรืออะไรก็ตามอะมันจะกระทบอยู่อ้อมๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็อยากให้มัน ได้เกิดขึ้นแล้วก็ให้เราได้มีสิทธิ์แบบเท่าเทียม
เปิดใจดีกว่าครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวก็จะเป็น ที่ที่เราหันหลังไปก็จะเจอเขาอยู่ดี เปิดใจค่อยๆบอกเชื่อส่วนตัวโบเชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่ของทุกคนแหละอยากให้ลูกมีความสุข ไม่มีใครอยากให้ลูกทุกข์ พ่อแม่บางคนอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันให้เวลาท่านหน่อย เดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจเอง
จริงๆค่ะจริงๆคือเราสองคนน่ะเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าคือพอพ่อกับแม่เราอะเข้าใจมันทำให้เราการใช้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้น
อืม ไม่ใช่ว่าพ่อแม่โอเคตั้งแต่เริ่มนะ
อืม
นี่คือเรื่องจริงพ่อแม่โบนี่คือ conservative แบบสุด
เขาก็อาจจะมีคำถามเล็กๆเหมือนกันนะว่าเออแล้วแฟนเราเป็นใครเขาทำอาชีพอะไรเขาดูแลเราได้ไหมเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วจะมีลูกไหม
ตามประสาพ่อแม่เขาเป็นห่วงอยู่แล้วเราในฐานะของลูกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยการคบกันของเราความรักของเรามันจริงๆมันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ส่งเสริมกันด้วยซ้ำแล้วเราเองก็เข้าใจเขาด้วยก็จะค่อยๆคุยค่อยๆอธิบายให้ฟังก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับครอบครัวเลยแล้วก็เรื่องความรักเลย